สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เมเรนด้านะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะ ต่อจากนี้ไปก็จะสอนการทำเค้กนะคะ การตกแต่ง การขึ้นรูป การตีครีม การปาดเค้กทุกสิ่งอย่างนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครดูจนจบนะ ไม่ต้องลงเรียนก็ทำเป็น เดี๋ยวก็จะพาทำเค้กตัวใหม่เลยนะคะ ตัวใหม่แบบง่ายๆ และทุกคนสามารถ ทำได้ ตัวสูตรนะคะ เขียนสูตรไปให้น่าจะสามสูตรแล้วนะ ที่แจกไปฟรีที่หน้าเพจนะคะ แต่เดี๋ยวจะ ทบทวนให้อีกแล้วกันนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดทุกอย่างเอาลงในโถตีนะคะ โถตีต้องเย็นสนิทนะ วิธีทำให้โถตีเย็นสนิท เอาไปแช่ในช่องฟรีซนาน สามถึงห้า นาที แล้วก็เอามาตีนะคะ วิปปิ้งครีมก็คือเย็นสนิท โอเค แล้วก็ตีด้วย speed เร็วสุดแรงสุดนะคะ สูตรครีมปาดเค้กของ ครีมโยเกิร์ตนะคะ ครีมโยเกิร์ตเนี่ยมันเหมาะมากสำหรับทำใส่กับผลไม้รสเปรี้ยว เช่นมะม่วงวันนี้ซึ่งเราจะทำ แล้วก็สูตรครีมนะคะ โอเค พร้อมไหมวิปปิ้งครีมหนึ่งสูตรนะคะ เท่ากับการปาดเค้กเนี่ยหนึ่งปอนด์นะคะ เค้กปอนด์หนึ่งปอนด์ เค้กกลมหนึ่ง หนึ่งปอนด์นะ วิปปิ้งครีมสี่ร้อยกรัมนะคะ แบบ non-dairy เท่านั้นนะ จะได้ตีขึ้นมาแล้วก็ตั้งยอดฟูสวยแบบนี้นะคะ วิปปิ้งครีมนะ สี่ร้อยกรัม นมข้นหวาน ยี่สิบห้ากรัมนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง สามสิบห้ากรัม แล้วก็วันนี้เพิ่มเติมเข้าไปก็คือว่าเป็นโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตเพิ่มเติมเข้าไปอีก หกสิบ กรัมนะคะ จะได้รสชาติแบบว่าเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆนะคะ ไอไอศครีมโยเกิร์ตอะไรประมาณนั้นนะ ไอติมโยเกิร์ตประมาณนั้นนะคะ ก็ตีใส่ส่วนผสมทั้งหมดทุกอย่างรวมกันในโถตีนะคะ แล้วก็ตีด้วย speed เร็วสุดแรงสุดนาน สี่สิบ วินาที ถ้าเกิดเป็นเครื่องตีเล็กตีนาน หนึ่ง นาทีถึง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ นะคะ ก็คือ หนึ่ง นาทีแล้วก็อีก ยี่สิบ วิ โอเค ตัวนี้ในครีมตัวนี้นะคะ อยู่ในนี้นะ ก็คือว่าเป็น วิปปิ้งครีมก็ก็จะแบ่งออกมานะคะ คือเราจะใส่ไส้ทั้งหมดเนี่ย คือหนึ่งสูตรเท่ากับ สี่ร้อย กรัมใช่ไหมสำหรับปาดเค้กหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งปอนด์ใช่ไหมคะ หนึ่งปอนด์ที่แบบทรงสูงหน่อยนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น สามร้อย กรัมนะคะ เราก็จะใส่ครีมได้แค่เล็ก ได้แค่นิดเดียวแบบนี้ เป็น layer เล็กๆชั้นแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้มันค่อนข้างที่จะหนานิดนึง เพราะว่าเราจะเติมตัว ผลไม้ด้วย โอเคนะคะการอบเค้กนะคะ อันนี้อบเค้กเข้ามาก็คือว่าเป็นเค้กชิฟฟ่อนนะคะ เป็นชิฟฟ่อนเอ่อ ชิฟฟ่อนวานิลาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอบเค้กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แบ่งแบบนี้หั่นสไลด์ทั้งหมด สี่ ชั้นนะคะ นี่เป็น สี่ ชั้นนะ ในนี้มี สาม นะคะ การหั่นสไลด์เหมือนเดิมว่าเอามีดยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อกสองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆสไลด์เฉือนออกมาแบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายกดลงไปแบบนี้เนาะ นี่สไลด์มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะได้ตัวเนื้อครีมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แบ่งมาประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าใครก็ไม่ได้ ชั่งให้นะ อันนี้ก็คือว่ากะปริมาณมาเลยนะคะ แบ่งเข้ามาแบบนี้แล้วเราก็จะ ใส่มะม่วงนะคะเข้าไปเนาะ ตัวนี้นะคะตะกี้ใส่โยเกิร์ตเข้าไปเยอะหน่อยนะคือหกสิบกรัมนะคะตีนานทั้งหมดนะคะเร็วสุดแรงสุดสี่สิบวินาทีเนาะเราใส่เนื้อมะม่วงเข้าไปอันนี้คือมะม่วงนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะมันหอมมากมันหอมมากๆนะคะวันนี้เดี๋ยวพาปาดเค้กกันก่อนนะเราวาง layer ที่หนึ่งลงไปแบบนี้นะคะไม่ต้องทาครีมข้างล่างไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะตักลงไปเลยค่ะนี่โปะลงไปแบบนี้เลยนะคะ layer นะก็จะทำไม่ได้หนาจนเกินไปนะคะสำหรับชิ้นแรกตรงนี้นะคะ จะสังเกตว่าพอตีครีมออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะทั้งหมดสี่ร้อยกรัมเนาะ เซตหนึ่งแบ่งใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เซตหนึ่งแบ่งใส่ตัวนี้โอเคเวลาที่เราโปะครีมลงไปนะคะเราก็ต้องเกลี่ยหน้าให้เรียบนะ ใส่ครีมลงไปไม่ต้องหนามากนะพอตัดออกมาจะได้ layer ที่แบบว่าแบบประมาณนี้นะคะเราจะเห็นแบบว่าเล็กๆชั้นชั้นเรียงแบบนี้นี้นะคะใส่ layer ที่สองเข้าไปค่ะแล้วก็เล็งนะคะเล็งนะต้องเล็งนะแล้วกดกดลงนิดนึงนะคะเล็งว่าชั้นที่หนึ่ง สองเนี่ยมันเท่ากันดีจากนั้นก็ต่อเลยนะคะเกลี่ยให้เรียบแบบนี้จากนั้นก็ใส่ layer ถัดไปได้เลยนะคะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนแบบนี้นะ นี่เด้งๆแบบว่ามัน มันสุดยอดมากนะคะ แล้วก็ครีมอันนี้ที่ให้ไปนั่นแหละหนึ่งสูตรเท่ากับหนึ่งปอนด์นะเค้กหนึ่งปอนด์นะคะ ส่วนใครที่อยากจะ ใส่ครีมเยอะกว่านี้ก็ลองไปปรับสูตรดูนะอาจจะเป็นวิปปิ้งครีมห้าร้อยกรัมไหมลองดูนะคะ โอเคไหมแต่ว่าก็คำนวณมาให้แล้วว่าสี่ร้อยกรัมนี่แหละเป๊ะพอดีเลยนะคะอันนี้เป็น layer สุดท้ายแล้วนะที่เราจะใส่ อันนี้ลงไป แล้วหลังจากนั้นอันนี้ layer สุดท้ายสิ่งที่จะพาทำก็คือเราจะใส่ไส้ลงไปด้วยค่ะนะคะใส่ไส้คืออย่างนี้อันนี้นะคะมาเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการปรับสูตรให้มันพรีเมียมแล้วนะคะอันนี้ก็คือว่าเป็นครีมธรรมดาใช่ไหมเป็นครีมที่เราตีออกมานี่แหละแล้วก็ผสมเนื้อ เนื้อมะม่วงเข้าไปนะคะแล้วอันนี้คืออะไรคะอันนี้คือ เป็นซอสมะม่วงค่ะซอสมะม่วงทำแบบไหนนะคะ คืออย่างนี้เราซื้อแยมมาเลยเป็นแยมเป็นกระปุกเนี่ยนะคะซื้อแยมมาเนาะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ตักแยมออกมาเติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยแล้วก็เข้าไปในไมโครเวฟนะคะสามสิบวินาทีเอาออกมาแล้วก็กรองแบบนี้ กรองด้วยที่กรองที่มันตาข่ายแบบว่าถี่ๆนะคะ ตาถี่ๆนะแบบนี้ พอกรองเสร็จแล้วปุ๊บพักให้เย็นสักนิดหนึ่งนะ คือตอนแรกพอออกจากไมโครเวฟมันจะเหลวกว่านี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ตัวแยมเนี่ยมันมีส่วนผสมของเจลาตินนะคะ พอมันเย็นตัวมันก็จะข้นแบบนี้ โอเคไหม แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นสิ่งที่พาทำเนี่ย เราจะเอาแยมเนี่ยใส่ลงไปตรงนี้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อความแบบว่าพอเรากัดกินมันจะ มันจะรู้สึกฟินนะคะ มันจะอร่อยยิ่งกว่าเนาะ มีความรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ การที่ใส่แยมเราจะใส่เป็นแบบนี้ไม่ได้นะ มันจะไหลออกมาตรงข้างๆนะคะ เราต้องทำการปาดเค้กขึ้นมาตรงนี้ก่อน โดยการเอาครีมที่อยู่ในถุงบีบเนี่ยค่ะ ตัด ปลายแบบนี้นะคะ ตัดปลายเล็กน้อยนะคะ แล้วก็บีบลงมานะคะ ก็ตัดปลายประมาณนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค พวกเราพร้อมไหม ทำอย่างนี้นะคะ เราจะบีบขึ้นมาเป็นกำแพงหนึ่งวงแบบนี้ บีบขึ้นมาค่ะ ปึ๊บนะคะ จังหวะที่บีบก็คือหมุนแป้นมือซ้ายเนี่ย หมุนแป้นไปด้วย หมุนปึ๊บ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  แล้วมือขวาก็บีบแบบนี้นะคะ สองรอบแบบนี้ เพื่อที่เราจะเอาตัวแยมเนี่ยเข้าไปกันที่จะไม่ให้มันย้อยลงมาตรงข้างๆนะคะ จากนั้นก็ราดลงไปเลยค่ะ พอเดี๋ยวพอมันเข้าตู้เย็นนะ เดี๋ยวก็จะถ่ายรูปมาฝากแล้วกัน พอเราหั่นออกนะคะ แบ่งชิ้นออกไปเนี่ย เราจะเห็นความเยิ้มของซอสเนี่ย มันเยิ้มลงมานะคะ ผ่าน layer ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแบบมันจะนุ่มแบบ พอกินกับเค้กนะคะ มันจะรู้สึกแบบว่าฟินมากเนาะ เพราะฉะนั้นใส่เข้าไปเลยค่ะ มะม่วงนะ มะม่วงนะคะ ใครมีอะไรก็ประยุกต์ได้เลยนะ ใครมีอะไรก็ประยุกต์ได้เลยนะคะ ที่บ้านนะ เอ่อ แล้วก็อันนี้คือ layer สุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชั้นที่มันอยู่ ตรงก้นพิมพ์ แล้วก็ใส่ลงไปนะ เทคนิคคืออย่างนี้เวลาที่เราใส่ layer สุดท้ายลงไปเนี่ยนะคะ เราต้องกดนะ ใช้มือกดแล้วก็ให้มันระนาบเดียวกันแบบนี้นะคะ จะไม่ได้เอียงซ้ายเอียงขวา หรือจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้หมายถึงตอนนี้มันกำลังเป็นแอ่งอยู่นิดนึง แล้วก็กดลงไปแบบนี้นะคะ ครีมก็คือให้มันเลยออกมา ออกมาแบบนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ก่อนที่จะลงครีมเนี่ยนะคะ ข้างบนแล้วก็ตรงขอบเนี่ยสำคัญมาก เราต้องเก็บตัวเศษเค้กที่มันร่วงลงมานะคะ ร่วงลงมาจากข้างๆแล้วก็ข้างบนเนี่ยเก็บออกแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็บีบนะคะ วงกลมหนึ่งรอบปุ๊บ แล้วก็มือซ้ายนะคะ ก็หมุนแป้นไปด้วยเนาะ ใส่ถุงมือมันก็เลยแบบว่าลื่นนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมครีมมันเริ่มที่จะแบบว่า อืมเป็นแบบนี้แล้วนะ วิธีการ warm ก็เคยสอนไปแล้วนะคะ หรือใครอยู่ในคอร์สก็มีนะคะ สอนทุกคลิปเลยนะ วิธีการ warm ครีมให้กลับมาเนียนนะคะ นั่นก็คือเราเทวิปปิ้งครีมที่เป็นน้ำเหลวๆเนี่ยลงไปแล้วก็คนๆให้อาการครีมก็จะกลับมาเนียนดีสวยนั่นเอง โอเคนะคะ เห็นไหมมันจะเริ่มเป็นแบบแบบนี้แล้วนะ แต่ถามว่าทำได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ บีบตรง ข้างๆนะคะ บีบตรงข้างๆเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็บีบ ตรงนี้ไต่ขึ้นมาจนมันจนจนเต็มนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าสามารถที่จะบีบเนียนได้ไหมเพราะว่าครีมมันบวมแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวก็จะพาดูแล้วก็บอกเทคนิคว่าเออเราสามารถที่จะ ทำให้มันเนียนได้หรือเปล่านะคะบีบเข้าไปค่ะอันนี้ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการเนรมิตให้ครีมเนี่ยให้เค้กตัวนี้มันเนียนเป๊ะนะคะคือ เราทำอย่างนี้นะคะเราจะทำการปาดข้างบนเนี่ย ปาดตัวเค้กเนี่ยนะคะข้างบนเนี่ยให้มันเนียบก่อนเสมอก่อนที่จะไปเก็บงานเก็บขอบตรงนี้ โอเคนะคะวิธีการปาดคืออย่างนี้วางสปาตูล่าลงไปนะคะตัวเวลาที่เราทำงานเราหาแก้วนะคะตอนก้อยสอนเอ่อ private นะก้อยนะคะจะมี prop prop ของเราคืออย่างนี้ สปาตูล่าที่ปาดเค้กแล้วก็แก้วนะคะ โอเคไหม แล้วหลังจากนั้นนะคะเรามีแก้วแบบนี้ ขูดออกมาแบบนี้ขูดครีมออกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นทำอย่างนี้ค่ะวางลงไปเปิดเข้ามาหาตัวเองการเปิดคือเปิดแบบนี้แต่เปิดเข้าหาตัวเองแบบนี้นะคะและก็หมุนติ้ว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 นะคะ ยืนถ้าเกิดว่ามันสูงกว่าระดับสายตาเนี่ย ระดับที่เรามองเห็นน่ะนะคะ ยืนนะคะเปิดเข้ามาหาตัวเองเล็กน้อยแล้วก็หมุนค่ะ หมุนติ้วติ้วติ้วแบบนี้ โอเคนะคะ ปึ๊บแล้วก็ออก นะคะครีมมัน ออกจะ นิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาทำอีกเทคนิคหนึ่งนะคะหลังจากนั้นนะคะข้างๆทำแบบนี้ค่ะ ใช้ที่ปาดอันนี้คือที่ปาดเค้กนะคะเราไปซื้อเลยนะที่ปาดเค้กจับแบบนี้หมุนเข้ามาหาตัวเองแบบนี้นะคะจับแบบนี้แบบนี้นะวางลงไปนะคะแล้วก็ทำมุมนิดนึงหาตัวเองประมาณสักสี่สิบห้าองศาคือพวกเราไม่ต้องจำก็ได้นะไม่ต้องจำก็ได้นะคะอันนี้สี่สิบห้า สามสิบ <laughs> มันอาจจะเยอะไปนะคะแค่ดูแล้วก็คิดวิเคราะห์นะคะพิจารณาว่าอ๋อโอเคทำแบบนี้อ๋อจดจำภาพเอาไว้แล้วก็ไปทำตามนะคะ กดแบบนี้แล้วก็หมุนติ้ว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 เดี๋ยวมือถือมันอาจจะสั่นนิดนึงนะคะโต๊ะมันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ สั่นแบบนี้ ปึ๊บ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 แบบนี้เลยนะคะไปเลยนะ เราจะทำกันการปาดวิประมาณทักสี่รอบนะคะสี่รอบมันก็เนียบแล้วนะ โอเคมันเริ่มแล้วนะเริ่มเนียนแล้วนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้ปาดออกค่ะปาดออกวิธีการปาดคือปาดนี้ชึบออกไปแล้วก็วาง ไปขูดตรงแก้ว นะคะ ต่อเลย เดี๋ยวก็จะปาดไปก่อนนะคะ วิธีการปาดเนี่ยมันจะใช้สมาธินิดนึงนะคะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราพูดนะคะ มือเรามีโอกาสที่มันจะไม่นิ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะปาดให้ดูคือวางสปาตูล่าลงไปแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะเอาไปแตะกับเค้กเนี่ย เอาออกก่อน เอาครีมออกก่อนนะคะ โอเคเนาะ ไปเลย มันสนุกมากเลยนะการทำเค้ก ว้าว ว้าว แล้วก็เอาออกนะคะ วิธีเอาออกแบบนี้ปึ๊บ อีกหนึ่งวิธีที่เราจะทำคือ การเราจะเก็บงานแบบนี้ เราจะเห็นว่ามันแบบว่ามีไม่เนียน อาจจะมีแบบว่าฟองอากาศอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ทำการเก็บงานแบบนี้หนึ่งรอบแบบนี้ ฟืบ ออกมาแบบนี้นะคะ วิธีอีกหนึ่งวิธีที่จะพาทำคือเราเตรียมน้ำร้อนมาแบบนี้ แล้วเรานะคะก็จะล้างตัวสปาตูล่าตัวที่ปาดเนี่ยนะคะ กับน้ำร้อนนะ ให้ตัวนี้มันออกร้อนๆนะ แล้วก็จะเอามาคลีนนะอ่ะ แต่ว่าก้อยว่าแค่นี้มันก็มันก็ได้แล้วนะคะ มันก็ได้แล้วนะก้อยว่า ออกมาแบบนี้ เนียนขึ้นอีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เวลาที่เราไลฟ์สดนะ ถ่ายทอดสดนะคะ อ่ะ เราก็พูดไปด้วยนะคะ สอนไปด้วยแบบนี้ มันก็เลย มีความ ช้านิดนึงนะคะ พวกเราใจเย็นๆนะ ดูจบทำเป็นทันที โดยที่ไม่ต้องลงคอร์สก็สามารถทำเค้กได้นะคะ เพราะว่าเทคนิคทั้งหมดที่สอนอยู่นี้ก็คือเอามาจากคอร์สเลยค่ะ ย่อมาให้แล้วนะคะ ปึ๊บ โอเค พอดีกว่า พอดีกว่านะคะ แล้วก็ข้างบนคือแบบนี้ เอาออก เอาครีมออกทุกครั้ง แล้วก็ไปปาดอยู่ตรงขอบแก้วนะคะ ข้างบนคืองี้ จุ่มสปาตูล่าลงไปในแก้วน้ำร้อนแบบนี้นะคะ ล้างลงแบบนี้ น้ำต้องเป็นน้ำร้อนจัดเลยนะคะ แล้วก็เช็ดให้สะอาด เช็ดให้แห้งแบบนี้ จากนั้นเราก็จะคลีนข้างบนนะคะ ปาดเข้ามาหาตัวเองโดยการที่วางสปาตูล่าลงไป แล้วก็ปาดมาแบบนี้ แบบนี้นะ ยกตัวอย่าง ปึ๊บ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งเนาะ เราจะให้มันเลยออกมาเลยนะคะ ให้ครีมเนี่ยเลยออก เลยออกแบบนี้ก่อนเนาะ ปึ๊บ นะคะ ขูดออก แล้วก็ฟืบออกมาแบบนี้ นะคะ น้ำร้อนเลยนะ เช็ดออกให้แห้งนะคะ ให้แห้ง ให้แห้งนะ หลังจากนั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ มาแบบนี้ เดี๋ยว ก้อยพาทำนะ ใจเย็นๆนะคะ ปึ๊บ อ่ะ วางอีกทีนึงค่ะ แต่ขอ ขอว่ามันต้องอุ่นนะ ขออีกว่ามันต้องอุ่น ปึ๊บ วางอีกทีนึงนะคะ วางลงไปแบบนี้ แล้วก็หมุน ติ้ว ติ้ว ติ้วเลยแบบนี้ เปิดเข้ามาหาตัวเองนะคะ เปิดก็คือเปิดเล็กน้อย มันจะเปิด เปิดประมาณนี้นะ ดูดีๆนะคะ มันจะเปิดประมาณนี้ ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ อันนี้นะคะ เก็บงานอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ให้มันเลยขึ้นมานะคะ โดยการก็คือปาดอีกรอบนั่นแหละนะคะ อ่ะ ใครจะปาดแบบทีละครั้งทีละด้านแบบนี้ก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้วิปครีมนะ ก็ใช้วิปครีมนะคะ บีบลงไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆบีบลงไปนะ บีบ แล้วก็หยุด แล้วก็ดึงออกแบบนี้นะคะ บีบนะคะ บีบ หยุด ดึง บีบ หยุด ดึง บีบ หยุด ดึง โอเค นะคะ หลังจากนั้นเทคนิคพิเศษที่จะพาทำ เราทำแบบนี้นะคะ แก้วน้ำร้อนมาแบบนี้ พวกเราเห็น โอเค โอเค มองเห็นเนาะ อันนี้คือเป็นช้อนตวงขนาด หนึ่งกรัมค่ะ เช็ดค่ะ เช็ดค่ะ วางลงไปค่ะ จุดลงไปหมุนนิดนึง เอาออกค่ะ ลงไปค่ะ เอาออกค่ะ
Tutta.
ซีเอาออกค่ะ ทำไปจนครบค่ะ เทคนิคที่พาทำ เอาซอสมะม่วงค่ะ ลงไป ใส่ในถุงบีบ แบบนี้ตัดไปค่ะ บีบ บีบซอสลงไปค่ะ บีบลงไปค่ะ ว้าว มันสวยมาก แล้วหลังจากนั้นเรามี mango นะคะ มีมะม่วงอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะปักใส่มะม่วงนะคะ ลงไปเลยนะ และก็สุดท้ายของเรานะ อันนี้คือใบไทม์นะ ใบไทม์นะคะ T I M นะ มันจะเป็นตระกูลเดียวกันกับโรสแมรี่นะคะ ใครอยากจะซื้อไปซื้อที่แมคโครนะ โครงการหลวงนะคะ แล้วเขาก็จะใส่นะคะ เป็นแพ็คแบบนี้ไว้นะ ตกแต่งออกลงไป วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> มีคนมาสวัสดี
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ